ตอนนี้ก็กำลังจะไปร้าน kaikoubo นะครับร้าน kaikoubo นะครับจะเป็นร้านอาหารทะเลนะฮะที่เป็นร้านใหญ่เลยนะครับก็จองมาเหมือนกันนะครับพอร้าน kaikoubo นะฮะก็ออกจากโรงแรมเลี้ยวทางซ้ายมือนะฮะ แล้วก็พอเลี้ยวทางซ้ายมือเสร็จเนี่ยแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งไม่งั้นเราจะเดินตกทะเลนะฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน kaikoubo แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปนะฮะ โอเคนะครับโอเค ว้าวมีบ่อปลาให้จินซานลงไปว่ายน้ำด้วย <laughs> โอ้ awabi ที่เรากินไงเนี่ย ยาย ครับ อาริโต ได้ห้องส่วนตัวด้วย วันนี้เราจะกินอย่างไม่บรรยับรรยังนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนสั่งอาหารกันอีกที ก็ที่ร้านนี้เขามีกฎว่าเขาจะมี appetizer ให้ทุกคนคนละคิดคนละ500 เยนอันนี้คุณยังไงคุณก็ต้องจ่ายนะครับ500 เยนนี่ครู มันยังไม่รวม tax นะครับก็เป็น525นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีวิธีก็คือ don't take any towel อ๋อห้ามเอากลับนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเกียบหรือว่าผ้าเปียกนะครับห้ามเอากลับนะฮะแล้วก็สามารถบอกว่าไม่เอาข้าว เอาน้ำร้อนนะชี้ได้เลยชี้เอานะครับเช็คนี่เช็คแล้วห้องน้ำข้างในนี้ฟรีนะครับแล้วก็ put the button on the แล้วมีกดปุ่มเอาปุ่มนั้นมาไว้ตรงนี้หน่อยปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราจะสั่งออเดอร์เราก็กดปุ่ม นี่ อันนี้เราต้องจัด
เออค่อยชั่วหน่อย
แน่นอน เบียร์แก้วใหญ่มากสะใจจริงๆ
ตัว
โอเค ว้าแก้วเบิ่มเลยอุเมชูเฮีย อุเมชู นี่อุเมชูนะครับเหล้าบ๊วยนะครับ อือนี่อือนี่
อันนี้ทำไมไม่ครบล่ะ ชวนอะไร
นี่
This crab is 530 gram.
ว้าวว้าว
530 กรัม
30 gram. So the price is 3,180 yen. Only like sashimi.
อ่าฮะ
Body and nails cannot be eaten.
Cannot be eat โอเค
ทำไมตัวเล็กนะ
And this abalone,
อ่า
150 gram. So the price is 3,750 yen.
เป่าเป่าฮื้อเหรอ
จะเป่าฮื้อเป่าฮื้อเป่าฮื้อโอเค
Okay.
วาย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  ว้าว This can you give me an example
โอ้ให้เขาแกะแกะไง
นี่เขาตัดให้แล้วเนี่ยนะดู
อ๋อ
อ่าฮะ
Also cut.
หักออกแล้วก็แคะอ่าฮะ
これで、これでこう。
อ๋อขูดออกมา นี่ปูขนแบบต้มแล้วนะฮะก็จะถูกกว่าปูเป็นๆเพราะว่าเขาจริงๆว่าจะสั่งปูเป็นๆแพงกว่า 2,000 เยนแต่ว่า
นี่อะไรยังไม่ได้กินเลย
คือประมาณว่าต้องรอ 40 นาทีมันนานเกินไปเราเลยไม่คอย อันนี้จิ้มด้วยน้ำจิ้มของเขานะฮะ
เนี่ยใช้เท้าอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มของเขาไม่ work ต้องจิ้ม
นี่อะไรวะ
น้ำจิ้ม seafood จิ้มน้ำจิ้ม seafood อร่อยมาก
ホタテ焼きです。
โฮตาเตะอ๋อ
ホタテ、
medium size โอเค
バター。
อันเบอร์เริ่มเลย เอาละครับตอนนี้คือเมนูอันโหดร้ายของเราวันนี้นะฮะ สังเกตดูดีๆนะฮะ
จานดู
ยังเป็นๆอยู่นะครับ
โอ้ยน่าสงสารมันน่ะ
คอยดูนะ อย่าว่าโหดร้ายนะครับเอา
โอ้ยสงสารมัน
เอาขิงใส่นะ อันนี้คือ
เนื้อวัว
เนื้ออูลิ้นวัว โอเค นี่เขาแช่น้ำแข็งนะมันถึงเนื้อมันถึงแตกเป็นเหมือนเกล็ดหิมะอย่างเงี้ยแช่น้ำแข็ง จิ้มกับว่าโชยุกับ นี่แล้วก็ อย่าจิ้มโชยุเยอะนะ ไฮ awabi ไฮ awabi เย่ thank you awabi ครับร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าแพงแต่สดจริงเนาะ แล้วก็นี่ kinki นะครับตัวละ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
5,000 เยนนะครับอันนี้ เมืองไทยตัวละ 5,000 นะครับร้านหรูๆนะฮะอันนี้เรากินในราคาตัวละ1,000 กว่าบาท
อันนี้
เออซานดูสิโอ้ปูตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยลูก
ว่าทำไมมันมีลิปสติก
เขา บอกว่าอากาศข้างนอกหนาวนะรักษาตัวดีๆมื้อนี้เราหมดไป
So good.
34,000 เยนนะครับ ก็ เหมือนเขาไม่ได้คิด ที่ค่าที่นั่ง
เราสั่งเยอะ
เราสั่งเยอะมากไม่รู้นะน่าจะอย่างนั้นนะ ใช่ป่าวะ
ก็เปล่า
เดี๋ยวตอนนี้ไม่อิ่มครับหมดไป10,000ไม่อิ่ม <laughs> หมด 10,000 ไม่อิ่มนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปกินยากิโซบะ เราต้องไปกินยากิโซบะที่ลัคกี้ปีแอโร่กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวเราไปลัคกี้ปีแอโร่กันไป